โอ้ ตีไม่ถูกใส่ไฟเลยเจ๋งเลย ดีนะฮะเอาทัน <laughs> ดีนะตีเฟา เป็นนั่นนะเห็นจะตีกันอยู่ไหม ฮะ เป็นผมก็เนื้อผมไม่ตีหรอก ถ้าเกิดไม่ใช่รอยของเจ้าของอะ เฮ้ยมันบ้าไปแล้วหรือหมดตัววะ เงียบกริบเลย มันตอบนะ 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 โอ้โหผอมอ่ะ ถ้าเกิดตัวนี้อ้วนนะ แม่งมี2 โลอ่ะ ดูหัวดิ กำปั้นผมอ่ะดูดิ กำปั้นผมเนี่ย เนี่ยดูดิโอ้โหยาวเป็นศอกเลย โอ้โห กัดเหมือนไม่เหมือนปลาผอมเนี่ยเอ้ย ปลาผอมได้ไง มันตั้มนะ ดู โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่ป่า มันอยู่มาได้ไงวะเนี่ย ดูซัดเจ้ามันตับเข้าไปครับผมนี่เหยื่อตัวเล็ก ตัวเบ็ดมันพลิกนะครับตัวเบ็ดมันพลิกมันก็เลยองศามันก็เลยเปิดนะครับเป็นเหยื่อของผมเองนะครับดูดิผอมมันเสียดายว่ะ โอ้โห หัวแม่งโคตรใหญ่ โอ้เราจะปล่อยมันไป ไม่เอา เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนครับ แป๊บนึง มันตับนะ ไอตัวนี้เปล่าไม่รู้ที่กัดตอนกลางวัน โอ้โห ดู โอ้โหเราปล่อยมันไปครับ <laughs> กัดซะ ตกใจเลย กัดมันตับเนี่ยโอกาสแบบตายอ่ะแม่งสูงโคตรสูงเลย ตัวเบ็ดพลิกออกเนี่ยพลิกองศาเบ็ดเห็นไหม พลิกเปิดเป็น 90% เปิดเป็น100อ่ะเปิดหมดไป <laughs> ไปให้คนหนึ่งก็ตก <laughs> โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้ามันตับมินิครับผม สุดยอดมากครับ